อานุภาพแห่งพุทโธ บทสวดที่สั้นที่สุด แต่พลังมหาศาลที่สุด คำว่าพุทโธหรือพุทธะ แปลว่า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้ที่มีสติสมบูรณ์เสมอ หรือหมายความถึง พระพุทธเจ้านั่นเอง การที่เราได้ระลึกถึง ภาวนาถึง สวดมนต์ถึงพระพุทธเจ้านั้น ย่อมเป็นการดี ในการเจริญสติ เพราะพระพุทธองค์ทรงเป็นผู้ประเสริฐสุดของโลก ทรงเป็นแบบอย่างในทุกๆทางในความเป็นมนุษย์ การภาวนาเพียงคำว่าพุทโธ นั้นแม้แต่คนพาล ก็ยังสามารถทำได้ และช่วยให้รอดตายได้ ดังเรื่องเล่าของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ สมัยที่ท่านไปธุดงค์ที่ฝั่งลาว ช่วงที่ท่านอยู่ที่ภูเขาควายประเทศลาว หลวงพ่อคูณ ได้รับความศรัทธามากมายจากชาวบ้าน เหตุหนึ่งอาจเป็นเพราะท่าน เป็นพระภิกษุที่สามารถบำเพ็ญภาวนา จนได้รับฌาน และมีบารมีที่แก่กล้าพอสมควร ท่านมีเมตตาช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนตกทุกข์ได้ยากเสมอ เมื่อเป็นเช่นนี้จะมีคนลาวกลุ่มหนึ่ง ที่ชอบเล่นคุณไสยคาถาอาคม ไม่ชอบใจที่มีพระภิกษุมาอยู่ใกล้หมู่บ้าน เพราะบทบาทของตนเองจะถูกลดลง ศรัทธาจากชาวบ้าน จะหันไปอยู่กับหลวงพ่อคูณแทน เริ่มแรก คนพวกนี้ จะเริ่มก่อกวนแบบสั่งสอนคือ แกล้งทำเป็นผีไปหลอก ขณะที่ท่านเจริญภาวนาอยู่ในกลด แต่ก็ไม่อาจทำอะไรท่านได้ เมื่อทำกับท่านไม่ได้ผล จากความโกรธ เริ่มเป็นความเกลียด อาฆาตมาร้ายถึงกับชีวิต พวกมันจึงปรึกษากันว่า จะต้องทำกุญไสยเสกหนังควายเข้าท้อง ว่าแล้วก็พากันทำสำรับกับข้าว เสกให้มีหนามและก้อนหินเอาไปถวาย พอรุ่งเช้า พวกมันก็ทำตามที่ตกลงกันไว้ ในกลุ่มของหมอผีเหล่านั้น จะมีแต่ชายฉกรรจ์ประมาณ 4-5 คน รีบขึ้นไปยังภูควาย แต่เช้าเพื่อกะเวลาที่หลวงพ่อคูณจะนั่งลงฉันพอดี พอพวกมันเข้าไปถึงกลดของหลวงพ่อ ก็จะแจงเสกคาถาใส่ข้าวปลาอาหาร แล้วก็ปูหนังควายแห้งให้หลวงพ่อนั่ง เป็นที่นั่งรับประทาน เพราะในป่าไม่มีเสื่อหรือไม้กระดานให้นั่ง จากนั้นพวกมันก็นิมนต์หลวงพ่อคูณให้เข้าไปนั่งรับประทานอาหาร ที่จัดใส่ถาดมาอย่างดีพร้อมกับกล่าวว่า พวกข้าพเจ้า ได้นำข้าวปลาอาหารมาถวายท่าน ขอท่านจงรับ และฉันอาหารนี้ตามสบายเถิด หลวงพ่อคูณได้นั่งพิจารณาอาหารอยู่นาน แต่ก็ไม่ได้แสดงปฏิกิริยาใดๆให้พวกหมอผีเห็น ท่านวางเฉยกับเรื่องราวเหล่านี้ พอท่านรู้หมดทุกอย่าง ในกระทำความชั่วของพวกมันจึงได้เอ่ยว่า เอาละ กูจะฉลองศรัทธาของพวกมึงอย่างที่ต้องการ ก่อนที่ท่านจะฉันอาหาร ได้ร่ายพระเวทในใจ แล้วเป่าสำรับ ลงไปเป็นการทำลายอาคมของพวกหมอผี ท่านเป็นผู้รู้ในวิชาเวท วิทยาที่เป็นคุณ ชนิดเรียนทั้งผูก เรียนทั้งแก้มาอย่างดี ขณะที่พวกหมอผีเรียนแต่ผูกอย่างเดียว หลังจากนั้น จึงฉันอาหารไปตามปกติ ในขณะที่ท่านนั่งฉันอาหารอยู่ สายตาก็คอยจับจ้องมองหนังควาย ที่ปูนั่งสังเกตได้ว่า หนังควายจะค่อยๆหดตัวเข้ามาเรื่อยๆ แต่ท่านก็ค่อยๆเป่าคาถาอาคมลงไป ให้มันคลายออกเหมือนเดิม แต่พอเผลอ มันก็ค่อยหดเข้ามาอีกอย่างนี้เรื่อยๆ แต่ท่านก็ไม่ได้แสดงพิรุธใดๆให้พวกหมอผีเห็น ได้แต่ยิ้มความเมตตา เมื่อท่านฉันเสร็จจึงกล่าวว่า กูฉลองศรัทธาของพวกมึงแล้ว ดังนั้น อาหารพวกนี้ กูยกให้พวกมึงเอากลับไป ให้ลูกเมียแบ่งกันกิน เอาไปฉลองศรัทธาของข้าบ้าง เอ้ามาเอาไปเลย กูรู้ว่าพวกมึงจะต้องการมาหากูอีกตอนนี้ พวกมึงกลับไปเสียเถอะ กูจะสวดมนต์ไหว้พระ พวกมันพอรู้ตัวแล้วว่าท่านไล่แบบไกลๆพวกหมอผีพอเห็นว่าหลวงพ่อคูณไม่มีความสะทกสะท้านหวั่นไหวกับไสยศาสตร์ที่พวกมันกระทำ ก็พากันถอดสีหน้าแสดงออกมาให้เห็นอย่างเด่นชัด จากนั้นพวกมันจึงได้รีบเก็บถาดอาหารและหนังควายที่ปูรองนั่ง แล้วก็เดินลงจากเขาทันที มีอาการผิดหวังอย่างแรง ที่ไม่สามารถทำอะไรหลวงพ่อคูณได้ พอแสงอาทิตย์สุดท้ายลับภูเขาควาย ไปสักพักใหญ่ ความมืดก็เริ่มปกคลุม หลวงพ่อคูณเริ่มนั่งสมาธิในกลด ทันใดนั้น ก็มีเสียงอื้ออึง จากลมแรงที่พัดผ่านเมฆไม้ มาอย่างที่ท่านนั่งอยู่ ลมพัดมาปะทะที่หน้าของท่าน ทำให้เกิดอาการจุกเสียดที่ท้องขึ้นอย่างฉับพลัน ตอนนี้ท่านรู้ทันทีว่าเจอคนเล่นของเขาให้แล้ว คงจะเป็นเพราะอาหารในมื้อเช้ามันสำแดงพิษ ในตอนนี้ก็ได้ ภายในท้องเริ่มปวดขึ้นมาทุกที ท่านยังคงข่มความเจ็บปวดเอาไว้ เริ่มภาวนาพุทโธ ตั้งมั่นในอำนาจแห่งพระพุทธคุณเป็นที่พึ่ง ขณะที่ท่านภาวนาพุทโธไปเรื่อยๆ อาการปวดก็ทุเลาไปบ้าง บางครั้งก็กลับมาเจ็บปวดอีก ท่านก็ยังนั่งสงบภาวนาต่อไปเช่นเดิม ท่านได้อธิษฐานบอกกับสิ่งที่อยู่ในท้องว่า จงออกไปเสียเถอะ มาทางไหนก็กลับไปทางนั้น ฉับพลันสิ่งที่ทำให้ท้องไส้ของหลวงพ่อปั่นป่วน ก็พุ่งออกไปจากตัวอย่างรวดเร็ว ไม่รู้ว่ามันลอยไปณที่แห่งใด คงจะมีแต่หลวงพ่อเท่านั้นที่รู้ได้ ฝ่ายพวกหมอผี เมื่อถึงบ้าน ก็พากันกินข้าวปลาอาหารอย่างอร่อย จนลืมไปว่า อาหารที่กำลังกินอยู่นั้น เป็นอาหารที่ตนเสกอาคมไว้ ลูกเมียของตน เมื่อกินอาหารเข้าไป ไม่นานก็เกิดอาการทุรนทุรายแทบใจจะขาด มันจึงรีบนำน้ำมนต์ไปแก้อาถรรพ์ แต่เมื่อดื่มน้ำมนต์จนหมดก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้น ต้องทนปวดท้องทรมานเช่นนั้นจนถึงรุ่งสาง เวลาเช้า พวกชาวบ้านก็ไปถวายอาหารแก่หลวงพ่อคูณเช่นเคย พอท่านฉันอาหารเสร็จก็เตรียมเทศธรรมะให้แก่ญาติโยม ก็มีขบวนชายหนุ่ม 4-5 คนกลุ่มเมื่อวาน แบกร่างคนป่วยร้องโอดโอยมาหาท่าน หลวงพ่อท่านเห็นก็ทราบถึงจุดประสงค์แล้ว กล่าวยิ้มว่า พวกเจ้าก็มีวิชาความรู้ ทำไมไม่ให้ผีที่เจ้าเลี้ยงไว้ช่วยรักษาเจ้าล่ะ หลวงพ่อขอรับ พวกข้าน้อยมาขอขมาโทษกับท่าน ที่พวกข้าได้ล่วงเกินท่านไปเมื่อวาน เห็นผิดเป็นชอบ มองเห็นท่านเป็นศัตรู หลวงพ่อโปรดยกโทษให้พวกข้าน้อยด้วยเถอะขอรับ และโปรดช่วยลูกเมียของข้าน้อยด้วย หลวงพ่อคูณยิ้มให้เหมือนกับว่า ท่านไม่ได้คิดอะไร และท่านยกโทษให้แล้วจึงพูดว่า พวกมึงพูดอะไรกัน กูไม่เข้าใจ พวกมึงมาขอโทษกูทำไม แต่ก่อนมึงทำแล้ว มึงทำไมไม่คิดให้ดีๆก่อน พวกมึงคงนึกไม่ถึงว่า มึงวิเศษกว่าใครๆ พอเจอเข้าบ้าง เป็นไง ถูกเข้าบ้างแล้วลนลาน เหมือนหมาถูกน้ำร้อนเชียวหรือ กูว่าแล้ว มึงจะต้องกลับมาหากูอีก พวกมึงก็ต้องมาตามปากกูเห็นไหม ตัวหัวหน้ากลุ่มอ้อนวอนหลวงพ่อให้เห็นใจด้วย ด้วยความสิ้นท่า สิ้นลายความโอหัง หลวงพ่อคูณมองดูด้วยความเมตตาปนเวทนา ทั้งมองลูกและเมียที่กำลังเจ็บปวดทรมาน กำลังบิดตัวไปมา เพราะความเจ็บปวดอย่างน่าสงสาร เออ กูจะช่วยมึงเอาบุญกุศล ทีหลังคิดจะทำอะไร ควรคิดกันให้ดีๆ อย่าไปคิด ทำอะไรตามใจของตัวเอง อย่าลืมสิ คนที่เก่งกว่าพวกมึงก็มี ที่พวกมึงทำอย่างนี้กับกู มึงรู้ไหมว่า มึงคิดจะฆ่าพระสงฆ์ที่เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าพวกมึงทำสำเร็จ พวกมึงจะได้รับบาปกรรมอย่างมหันต์ จะตกนรกอเวจี และไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอีก เอาล่ะ พวกมึงไปตักน้ำมา กูจะทำน้ำพระพุทธมนต์ให้ลูกเมียมึงกินเร็วๆ ถ้าไม่อย่างนั้น ลูกเมียของพวกมึงจะตายเสียก่อน หลวงพ่อคูณประเคนน้ำที่พวกหมอผีตักมาให้ ท่านก็ท่องมนต์คาถา ด้วยอำนาจแห่งสมาธิ ที่มั่นคงสักครู่ ก็เป่ามนต์พรวดลงไป 2-3 ครั้ง แล้วก็รีบยื่นให้พวกมัน เอามาให้คนเจ็บดื่ม และบอกสำทับอีกว่า มีทางเดียวจะหาย ให้นึกถึงบารมีพระพุทธเจ้า และท่องพุทโธภาวนาไปเรื่อยๆ ทุกขเวทนามันจะหายไปเอง ช่วงแรกคนเจ็บดื่มน้ำไปเท่าไหร่ ก็เริ่มภาวนาไปสักพัก อาการก็ยังไม่หาย ยังร้องโวยวาย เพราะความเจ็บปวดจึงไม่ยอมภาวนาต่อ ร้องขอให้หลวงพ่อคูณเป่ามนต์ไล่ให้อีก แต่หลวงพ่อก็บอกเช่นเดิมว่า ภาวนาพุทโธอย่างเดียว ที่มึงเป็นอย่างนี้ เพราะมึงไม่มีศีลธรรม เอาแต่เบียดเบียนคนอื่น ให้เขาได้รับทุกข์ยาก กรรมมันตามทันมึงแล้ว หากมึงไม่เชื่อในอำนาจของพระพุทธองค์ ไม่ยอมภาวนาพุทโธ ก็ไม่มีทางรอด มึงเลือกเอาเองก็แล้วกัน คนเจ็บจึงกลับมาภาวนาพุทโธอีกครั้ง โดยมีหลวงพ่อคูณช่วยกำกับการนั่งภาวนาให้เกิดสมาธิ นานอยู่เป็นครึ่งค่อนวัน บวกกับที่ได้ดื่มน้ำพระพุทธมนต์ของหลวงพ่อ อาการปวดท้องก็ค่อยทุเลาไปเรื่อยๆ จนในที่สุดก็หายเป็นปกติ พอลูกเมียหายเป็นปกติ พวกมันก็รีบเข้ามากราบการหลวงพ่อคูณ กล่าวคำสรรเสริญขอบคุณกันยกใหญ่ แต่หลวงพ่อก็ได้แต่เพียงบอกว่า มึงไม่ต้องมาขอบใจกู มึงต้องขอบใจพระพุทธเจ้า เพราะท่านให้พุทโธ แก่กูและพวกมึง พวกมึงจงจำไว้ ศีลกับธรรมเท่านั้นที่จะช่วยให้อยู่รอดปลอดภัย จำเอาไว้ให้ดีนะ ต่อไปพวกมึง อย่าได้คิดมาลองดีกับกูอีก กูมานี่ กูไม่เคยคิดจะเอาเป็นศัตรูกับใคร กูมาที่นี่เพื่อทำความเพียร เพื่อแสวงหาความหลุดพ้น ความตั้งใจของกู มันมีเพียงเท่านั้น พวกมึงจงรีบไปจากภูเขาควายแห่งนี้ซะ พวกหมอผีทั้งคณะ รีบก้มกราบหลวงพ่อคูณอย่างสนิทใจ แล้วรีบลงจากภูเขาไฟอย่างเร่งด่วน พอแสงอาทิตย์เริ่มมืดลง ดวงตะวันบ่ายคล้อย เป็นเวลาที่สัตว์ป่าออกหากิน โดยเฉพาะเสือ พาดกลอน อาจสะกดรอยตามได้ตลอดเวลา หลวงพ่อคูณท่านประสบความสำเร็จ ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ที่ภูเขาควายเป็นอย่างดี